ลุงลุงวันนี้ลอตเตอรี่เริ่มขายแล้ว ขอตัวเดียวไปซื้อลอตเตอรี่น่ะ
มีหนึ่งติดตัวติดไว้
อืม
ครับ
เอ๊ะมันจะถูกไหมเนาะไปซื้อหนึ่งอะไรหนึ่งอะไรดีลุง
เดี๋ยวเผื่อูเผื่อเผื่อ
ด ให้ดีนะครับดู
อืม
เอฟซี
ให้ชัด
ดูให้ชัด
เห็นที่
ดูค่อยๆดูให้ชัดนะครับ
เห็นที่ขันนี่แหละ
อืมอืมเลขมันขึ้น
ดูให้ชัด โอ้นี่เลขหกนะครับนี่เลขหกเลขหกไม่หกก็สี่นะครับเลขหก
โอ้เลขหก ไม่หกก็สี่โอ้
ไม่หกก็สี่นะครับ
โอ้
ครับ
ไหนคะไหนคะ
ครับ
ไม่นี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 ่
ไม่เห็น
นี่เลขหกครับ
โอ้เลขหกนี่โอ้ใหญ่จน
เลขหกครับ ใหญ่ครับมองเห็น
ไหนโอ้
อืม
ชัดเจนครับเลขหก
นี่เลขหกนี่โอ้
โอ
ครับแล้วโดย้ตัวหนึ่งโอ้อันนี้ศูนย์มาแล้วครับนี่
ชัดเจน โอ้มีศูนย์ด้วยโอ้แสดงว่างวดนี้มีศูนย์อีก
อืมมาอีกแล้วเหรอลุง
ศูนย์นี่หกกับ
แล้ว
โอ้ยไม่
ศูนย์มาแล้วนี่
หกกับศูนย์
ไม่ชัด
หกกับ
แต่
ไม่ชัด
เก้าตัวเดียวกัน
แต่แต่อันนี้ไม่รู้ห้าหรืออะไรนะดูเราดูไม่ชัดนะ
อืม
อ
อืมอืมอืมื
ม
เราดูไม่ชัดนะหกกับห้านี่
อืมอืม
โอ้หนึ่งศูนย์ชัดแล้วลุง
ไม่รู้อะไรนะ
หก
นี่
ศูนย์
ห้าศูนย์
ถ้าถ้าเราหงายขึ้นอย่างนี้เป็นเลขเก้านะครับ
อ๋อเก้าศูนย์ศูนย์เก้า
เดี๋ยวเดี๋ยวจะบอกว่ามองไม่เห็นนะครับชัดเจนนะครับ
อืมครับ
ทุกคนมองเห็นนะครับ
ตอนนี้เห็นเก้าศูนย์ศูนย์เก้าแล้ว
อืม โอ
ครับชัดเจนนะ
อืม
เคจ้
ครับไม่ใช่
ครับ
า
ว่าก็ไม่ใช่ว่าเออพูดโมเมนะครับตัวจริงครับนี่เลขหก
อืม อืม
ถ้าหงายเป็นเลขหกทันทีเลยครับ
อืมโอเคชัดเจนอ่าใช่
โอ้ใช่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 
ครับ
ใช่ใช่ครับ
จ้าขอบคุณ
ชัดเจนครับ
ขอบคุณครับลุง
ค่ะลุงเดิน
ครับครับครับ
ครับขันเป็นอย่างนี้
ทางปลอดภัย
นะ
ถูกแล้วครับนี่เลยครับ
เวลาหาเขาเอาไปทำยังไงตรงไหนอะไรยังไง
เขาจะ
ตรงนี้เหรอ
ใส่ธูปเทียนใส่ผ้า
อ๋อใส่ทุก
ใส่ผ้าแล้วก็ แผ่นสำริด
อืม ครับ
เขาใส่ข้างในนี่แหละธูปเทียน
อืมอืม
ผ้าของสำริดแล้วก็มีของอะไรที่เราจะทำนะ
ครับ
สิ่งลึกลับที่เขาอยู่ในนี้และขันนี้ทั้งหมด
อื ม ครับ
แล้วก็
เอ๊ะตอนนี้ผม ผมดู มีเลขศูนย์นะนี่ นะ
มีมีมีศูนย์ก็คือศูนย์สี่กับศูนย์หกกับศูนย์ห้าแค่นั้นแหละ
อ่ามีเลขศูนย์แล้วก็
ศูนย์สี่อุ้ยมีเลขแปด
มี มีเลขเก้า เห็น เห็นเลขศูนย์ตัวหนึ่ง เห็นเลขเก้าตัวหนึ่ง
ไม่รู้เลยเห็นเลขอะไรบ้าง
อืม
แล้ว
อืม
เขาจะวาง ผ้าขาวเป็นผ้าแพรวางข้างล่างนี้นะ
อืมครับ ครับ
อืม
แล้วก็จะทำแล้วก็กรุบกรวยอะไรต่างๆธูปเทียนก็อยู่บนนี้ก็มีของมีแผ่นสำริด
อืม ครับ
ทำอยู่แผ่นสำริดแผ่นหนึ่งอยู่ในนี้แหละ
ครับ
ครับ
อืม
ลุงลุงวันนี้ลอตเตอรี่เริ่มขายแล้ว ขอตัวเดียวไปซื้อลอตเตอรี่น่ะ
ขอตัวเดียวไปซื้อลอตเตอรี่
อืม
ให้มีหนึ่งติดตัวติดไว้
อืม
ครับ
เอ๊ะมันจะถูกไหมเนาะไปซื้อหนึ่งอะไรหนึ่งอะไรดีลุง
ศูนย์ศูนย์อะไรเอางดเถอะแล้วเอาศูนย์เจ็ด
ศูนย์เจ็ด
มันจะออกหนึ่งเจ็ดต่อไหมนะ
อ่าหนึ่งเจ็ดใช่ไหม
อืม
แล้วมันจะออกหนึ่งเก้าไหมนะ
อ่าหนึ่งเจ็ดหนึ่งเก้า
ครับ
อืม
ไหมน่ะลุงว่า
หนึ่งเจ็ดหนึ่งเก้าไหมน่ะอืม
อ่า ลุงไปวันไหนคะเนี่ย
อืม
ลุงจะเดินทางเข้ากรุงเทพคืนวันอาทิตย์ลุงไม่ได้นะเอารถไปนะ
ครับ
ลุงตีตั๋วสี่ทุ่มครึ่ง
อืม
ลุงไปถึงนู้นสว่าง
อ๋อ
ครับ
อืม
ก็นั่งรถต่อไปนครปฐม
โอ
อืม
มีเพื่อนเขามารั้บที่กรุงเทพไปนครปฐมก็เขานัดเราอย่างนั้น
อืม ครับ
เราก็ต้องไปอย่างนั้น
โอ
อื้
ยเหนื่อยเลยนะลุงคราวนี้
ม
ครับก็ต้องยังไงก็นัดเขาเขานัดแล้วก็ต้องไป
ไม่ได้เอารถไปเอง
อืม
คำไหนคำนั้น
มาตามนัด ก็ขอให้เลขมาตามนัด
ครับก็เราเขานัดเราเรารับปากเขาแล้วเราก็ต้องไป
อืม
จ้าค่ะขอ
ครับ
ครับ
ไม่ไปไม่ได้
ให้ลุงเดิน เดินทางปลอดภัยนะคะลุงจ้า
ครับขอบคุณมากครับคือ
อืมครับ
ค่ะ
คำพูดคือคำพูดลูกผู้ชายเนาะ
ครับ
ไปก็ต้องไป
อืม
อืม
รับปากก็ต้องไป
เออ
ลุงขึ้นคนเดียวจากบกสเราสี่ทุ่ม
อืม
เราก็ลุงไปถึงนู้นสว่าง
ครับ
เขาก็มารับไปนครปฐมต่อ
อืม ครับ
เขาทำตรงไหนเราไม่รู้นะแต่เขา
อืม
อืม
บอกว่ามีในวัดนครปฐม
ครับ
วัดดีอยู่
วัดดังวัดดีนครปฐม
วัดดังวัดดังนครปฐม
ครับ
เขาบอกวัดดีวัดดังแค่นี้พอแต่ไม่บอกว่าไปทำจุดไหนเขาไม่บอกเราไม่ต้องให้คนรู้
อื ม อืม
ค่ะค่ะค่ะ
เอ๊ะทำไมระหว่างคุยกับลุงนี่รถชาร์จทะเบียนเก้าแปดแปดเก้าเก้าแปดแปดเก้าตลอดเหรอ เอ๊ะ
รถผ่านมาผ่านไปใช่ไหม
เวลารถผ่านมาทะเบียนเก้าแปดแปดเก้าวนเวียนวนเวียนอยู่แถวนี้แหละ
ครับก็
อ่า
อืม
อย่างนั้นเลยแต่ว่า
อ่ะดูใกล้ๆดูใกล้ๆ
ของแม่อะไรครับที่ให้มานี่
ขันสัมฤทธิ์นะคะจากทางบ้าน เอามาให้ลุงทำพิธี คืนวันพระ เหมือนเราจะเห็นเลขแล้วอ่ะ
เด้อ
ครับครับเก็บเก็บไว้นี่แหละครับไม่
เดี๋ยว
คุณแม่พ
ได้ทำอะไร
อ่าคุณแม่ผ่องศรี
ขอบคุณคุณแม่มากนะครับก็ผมจะเดินทางไป จังหวัดนครปฐมตอนวัน
ครับ
อ่า คืนวันอาทิตย์นะครับผมจะเดินทางก็
อืม
ใครอยู่นครปฐมก็คงไม่ได้เจอลุงอะเนาะเพราะว่าลุงไม่ได้บอกว่า
อืม ไม่ได้เจอไปแบบลึกลับ
ผม
ไปแบบ
ไม่ไม่ได้ให้ใครเจอนะครับนครปฐม
<laughs> ไม่ได้ให้ใครเจอ
อืมไปแบบลึกลับ
ครับ
ไปรีบรีบทำรีบกลับ
เรียบทางอ่า
ลุงลุง
ทำไมมีเลขหนึ่งอีก
อันนี้ นะครับเสียโจ้
มีหนึ่งสอง
เสียโจ้กับตุ๊กกี้
มีหนึ่งสองกับหนึ่ง มีหนึ่งสองกับสี่หนึ่งด้วยลุง
เสียโจ้กับนาตุ๊กกี้ก็ช่วยค่าน้ำมันนะครับช่วยค่าน้ำมันลุง
ครับ
ค่ะ
ไปเดินค่าเดินทางอะไรขอให้ลูกหลานจงร่ำจงรวยแล้วก็ให้
ครับ
เอฟ ซี ทุกคนจงร่ำจงรวยครับขอสาธุสาธุสาธุครับ
ลุงไปก็เหนื่อยพอแรงอยู่แล้ว
ครับ อืมเนาะ
เนาะนั่นแหละไม่รู้ต่อรถหลายต่อมากเลย
อืม ครับครับ
จ้า
ลูกลูกผู้ชายเก่แล้วต้องรักษาสัจจะรักษา
ขอบคุณลุงมาก
อืม
คำพูด
ครับ
เป็นเราต้องไปเพราะเราพูดแล้ว
อืม
ๆค่ะ
ใครชวนอะไรลุงเนี่ยลุงเป็นคนที่พูดง่ายๆลุงไม่ค่อยปฏิเสธใครทั้งสิ้น
อืม ครับ
ให้ไปไหนลุงก็ไป
อืม
อืม
ก็ต้องขอบคุณลุงด้วยนะมา
ครับเพื่อ
ที่หา
ช่วยอุ้มนาคเข้าโบสถ์งานบวชเนี่ย
เพื่อเพื่อจะได้ลูกหลานว่าเฮงเฮงรวยรวยทุกคน
เออ อืม
ทำสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลายเพื่อลูกเพื่อหลาน
อืม
เฉพาะแต่ตัวลำพังของลุงลุงก็พอมีอยู่มีกินแล้ว
อืม
พูดกันตรงๆเนาะ
ค่
ครับ
พอได้กินได้กินได้ใช้แต่เพื่อลูกหลานเพื่อ
ะ
เอฟ ซี ทุกท่านทำสิ่งต่างๆเพื่อ เอฟ ซี นะนี่
อืม จัดหนักจัดเต็มสาธุครับผม
เพื่อลูกหลาน จัดหนักจัดเต็มครับสาธุครับขอให้ลูกหลานโชคดี
ก็ขอเจริญพร เอฟ ซี แล้วก็ คณะ SURINTV โดยโยมโจ้ที่นำกาแฟแล้วก็ น้ำชาเย็นหลายๆอย่างมามามอบถวายให้เป็น กำลังแก่พระสงฆ์วัดป่ากระโตกก็ขอให้มีพลานามัยที่แข็งแรงเนื้อปราศจากโรคภัยไข้เจ็บเย็นเป็นสุข รุ่งเรืองร่ำรวยอายุมั่นขวัญยืนคิดอะไรสมความปรารถนาขอให้เจริญเจริญพบแสงสว่างคือธรรมะทุกคนด้วย
สาธ
ความสุขความเจริญพรุ อันนี้แช่ไว้ได้วันหลัง มีแต่ความสุขความเจริญทุกคนนะ ยะถาบริวหาปุราปริปุเรนติสาการังเอวะเมวะอิโตทินังเปตานังอุปกปปติอิจิตังปฏิตังตุมหังคิปะเมวะสมิจจตุสัพเพปุเรนตุสังกปาจันโทปนาราโสยะถามณีโชติระโสยะถา อภิวาทนาสีลิสมิจังวุธาปจายโน จัตตารโอธรรมวัฏันติอายุวันโนสุขังพลัง
สา
มาเยอะมากแน่นเลยครับผมสำหรับ โรงทานกาแฟสดน้ำหวานของสายบุญสุรินทร์ทีวีนะครับผมวันนี้ มาที่วัด วัดป่าสมานมิตรนะครับผมตำบลบักไดอำเภอพนมดงรักจังหวัดสุรินทร์
คุณอาทั้งสามจะ เออก็ได้เหมือนกันแหละครับได้เหมือนกัน ครับเราก็ อารมณ์
โรงทานกาแฟบุญสายบุญสุรินทร์ทีวีนะครับผมวันนี้นะ
เขาจะเอาเป็นต้มเขาก็ละลายเนี่ยที่มองเห็นเนี่ยที่เป็นเป็นที่หล่อตรงนี้นะครับขาวขาวนะครับ ครับ เก้าเก้าบาทนะ
โมทนากับสายสุรินทร์ทีวีนะก็ขออนุโมทนาอนุโมทนานะน้ำชากาแฟเนาะถวายพระภิกษุสงฆ์อ่าแล้วก็ นะก็ขออนุโมทนาบุญเนาะในงานเททองหล่อรูปเหมือนหลวงปู่มั่นหลวงตามหาบัวในวันที่ สิบแปด สิบเก้า นี้ก็ขอ บอกคณะศรัทธาญาติโยมอุบาสกอุบาสิกามาร่วมงานในครั้งนี้ด้วยกันนะในเวลาแต่เช้า เจ็ดโมงเป็นต้นไปจนถึง สิบเอ็ดโมงนะก็เสร็จงานเรียบร้อยมีพ่อแม่ครูบาอาจารย์มาร่วมทำบุญตักบาตรประมาณจำนวนร้อยกว่ารูปนะก็ขอเชิญชวน ให้คณะศรัทธาญาติโยมทั้งหลายที่ได้รู้ข่าวอยู่บ้านใกล้ก็ดีบ้านไกลก็ดีก็ขอให้มาร่วมงานในครั้งนี้ด้วยกันขอเจริญพร
ครับก็ขอกราบนิมนต์ แม่ขาวนะครับอันนี้ก็ขอบคุณเป็นอย่างยิ่งนะครับแล้วก็อัญชลี สินชัยศรี ครับแล้วก็ นาง ภารินสดศรี นะครับอันนี้ก็บุญฤทธิ์บุญสริ วันนี้ก็เป็นวันแรกของงานนะครับพรุ่งนี้ก็เป็นวันที่สองนะครับก็ พรุ่งนี้ก็คงจะ มี พ่อแม่พี่น้อง เขตพื้นที่หลายพื้นที่ ที่จะได้มาร่วมงานก็จะเป็นวันพรุ่งนี้คงจะเยอะ เยอะมากนะครับพรุ่งนี้ก็คงจะเยอะมานะครับยังไม่ทราบเพิ่งมาถึงนะครับที่ทราบรายละเอียดก็คือเป็น แผ่นทองหรือแผ่นทองครับเพราะฉะนั้น ทุกท่านทุกคนที่ยังไม่ได้บูชาก็ เราเรียน บอกบอกต่อด้วยนะครับต้องอยู่พอลูกหลานคงจะไปส่งที่บ้านครับเดี๋ยวท่านก็คงจะมาเดี๋ยวท่านก็คงจะมา แต่ตอนนี้ก็ใช้เสียงไปทางๆก่อน นะเพื่อบอกกล่าวบางท่านก็ไม่ทราบ ว่ามาแล้วตรงนี้นะครับ หน้าประตูเข้าวัดตรงนี้นะครับ อ่าครับก็มองมาก็จะเห็นชัดอยู่